Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่สิรินะคะ พาเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาทำแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราก็เป็นแกงบ้านๆนะเพื่อนๆนะ วัตถุดิบที่ต้องใช้เราก็มีหน่อไม้ดองนะคะ นี่หน่อไม้ดองก็ พี่สาวดองมาจากที่บ้านสวนนะคะเพื่อนนี่ ก็เอามาให้นะคะ แล้วก็มีเนื้อไก่นะคะเป็นไก่เราสับแล้วนะคะนี่ ใบแมงลักค่ะ พริกเครื่องแกงนะคะ พริกเครื่องแกงก็ตำแล้วนะคะ นี่ก็จะมีน้ำปลาร้าค่ะ เกลือผงนัวค่ะ ทั้งหมดนี้เราจะใช้ทำเมนูแกงหน่อไม้ดองนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะไป ตามชมวิธีการทำนะคะเพื่อนไปติดตามชมค่ะ ไปจ้า มาค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะก่อนอื่นเราเอาไก่มา ไก่เราเอามาคั่วให้แห้งก่อนนะคะเพื่อนคั่วไฟ คั่วไก่ให้แห้งนะคะ เราต้องคั่วไก่ให้หอมก่อนนะคะเพื่อนแล้วค่อยเอาเครื่องแกงลงไป ถ้าเราใช้เป็นไก่บ้านเนาะถ้าเราใช้เป็นไก่บ้านเราก็ไก่บ้านเนี่ย ก็จะต้องเอามา เผาก่อนเนาะเผาไฟถอนขนแล้วก็เผาไฟนะคะ ให้หอมๆก่อน ตอนนี้เราซื้อไก่สดจากตลาดนะ เราก็จะต้องเอามาผัดคั่วให้แห้งก่อน แล้วก็ ค่อยผัดเครื่องแกง ผัดจน เลือดเนี่ยให้แห้งไปก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วค่อยเอาเครื่องแกงมาผัดมันจะได้หอมนะคะ ไม่งั้นมันจะเหม็นคาว ผัดแล้วมันจะไม่หอม นะคะไก่ก็เริ่ม แห้งแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะเพื่อนๆใส่พริกแกงที่เราเตรียมเอาไว้นะใส่ลงไปผัดเลย ใส่ลงไปผัดคั่วไปกับ ไก่เลยนะคะเพื่อน ประมาณนี้เราจะใช้ น้ำปลานั้นเพื่อนเอาน้ำปลาคั่วนิดหน่อยเพื่อให้เกิดความหอมนะคะเนี่ยนะคะน้ำปลานะ ใช้น้ำปลา ก็พริกแกงก็เริ่มหอมแล้วนะคะเพื่อน พริกแกงเริ่มหอมไก่ก็เริ่มสุกเราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ หน่อไม้ลงไป ใส่หน่อไม้ลงไป พร้อมกับเราก็ คลุกเคล้าผัดให้เข้ากัน นะ ให้ทั่ว หอมมากเลยเพื่อนๆ เพราะว่าพริกแกงเราโขลกเองเนาะ ประมาณนี้เนาะเพื่อน เราก็จะ เอาคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำ อันนี้เป็นน้ำล้างครกนะเพื่อน เราก็เติมลงไป เติมลงไป เราก็จะปิดฝาไว้นะเพื่อน รอให้ เครื่องแกงเดือด ฝาไว้ เดี๋ยวเรามาชมนะคะเพื่อนเนาะ มาค่ะเพื่อนๆ เราก็มาดู แกงเรานะคะ ตอนนี้เดือด เดือดแบบว่าเดือดมากมาก เดือดมาก เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะเพื่อน เราต้องดูว่า รสชาติเราจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ สิ่งแรกเลยเนาะที่ขาดไม่ได้เลยปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อน ใส่น้ำปลาร้าลงไป1กระบวย นี่1กระบวย ก็ น้ำปลา อีก1ต่อ1ก่อนนะคะ เราจะมาดูรสชาติเป็นยังไง นะ แล้วก็ ผงนัวครึ่งช้อนชา นะแค่นี้เอง เสร็จแล้วก็ชิมรสนะเพื่อนเนาะ ว่ารสชาติเราโอเคไหม อันนี้เป็นแกงแบบ บ้านบ้านๆนะคะ แกงคั่วหน่อไม้ดอง เนาะ นี้แกง คนพิจิตรนะคะ แกงแบบนี้นะคะ เพราะว่าพี่ศิริเป็น สาวเมืองพิจิตรนะคะ โอ้โห นัวแบบว่าอร่อยมากเลยเพื่อนๆ นี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อน นัวคักคัก เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ใบแมงลักลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ใบแมงลักเนี่ย ใส่ลงไปโลดนี่ เสร็จ แล้วก็ปิดไฟค่ะเพื่อนปิดไฟเลยใส่ใบแมงลักลงไปปิดไฟ นะพร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วนะเพื่อนแกงคั่วหน่อไม้ดอง ใส่ไก่ของพี่ศิริในวันนี้นะ นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อย ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะเพื่อนนี่ เมนูนี้แซ่บคักหลาย ใครหิวก็แวะมาเด้อ แวะมาเลยค่ะ มาแซ่บแซ่บนัวนัวจวดๆเลยค่ะเพื่อนแซ่บ แซ่บจริงๆเพื่อนๆแซ่บหลาย แซ่บหลายค่ะ หอมฟุ้งเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนเจอกันใหม่ นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามแล้วก็